ครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตทุเรียนที่บ้านให้เพื่อนๆดู สำหรับทุเรียนต้นนี้ได้ 6 เดือนครับ ของเขาก็แตกยอดไม่หยุดเหมือนกัน แตกยอดไม่หยุดไม่เคยได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ต้นทุเรียนของผมรดน้ำกับไตรโคโดมา นี่ก็มีการแตกยอดหลายรอบเหมือนกัน ก็โตไวครับต้นนี้ทุเรียนต้นนี้ทนโรคสวย แล้วก็ มาอัปเดตให้เพื่อนดู ผมดูแลทุเรียนผมก็รดด้วยไตรโคโดมา ส่วนแมลงผมก็จะใช้บิวเบเรียมาฉีดนะครับ อันนี้ก็จะมีมดมาไต่อยู่ที่ยอดทุเรียนไม่มั่นใจว่ามดจะมากัดต้นทุเรียนหรือเปล่า ก็แตกยอดได้สวยงามมากต้นนี้ ได้แค่ 6 เดือนนะครับ เดี๋ยวไปดู ทุเรียนที่ ผมใส่ถุงแล้วก็ใส่ตะกร้าไว้ มาอัปเดตให้เพื่อนดู ครับทุเรียนต้นนี้ผมซื้อมาได้ 2 เดือนแล้ว แตกยอดไม่หยุดเหมือนกันครับ เอาใส่ถุงปุ๋ยไว้ คาดว่าอีก 1 เดือนผมจะไปปลูกลงดินที่ผมหมักดินขุดหลุมหมักดินไว้ แตกยอดได้สวยงามมาก เดินยอดได้สวย ปลูกในกระสอบแบบนี้เดินยอดดีกว่าลงดินนะครับ เพราะว่าอากาศเขาเข้าถึงรากได้ดีกว่า ว่าจะมี อากาศเขาเข้าได้รอบด้านนะครับ นี่ผมไม่ได้ไปซื้อตะเข่ง แพงๆมาใส่อย่างเขา ผมก็หาถุงปุ๋ยเก่าๆ มาใส่ผสมดินปลูก แล้วก็ ซื้อพันธุ์ทุเรียนมาตั้งทิ้งไว้ได้ 2 เดือน ก็ถึงครบ 3 เดือนผมก็จะเอาไปปลูก นี่เห็นยอดเขาไหมครับ ยอดเขาใหญ่ ยอดเขาอวบมาก สวยงามมาก แล้วก็มีทุเรียนไซส์ 35 บาท มีเพื่อนๆถามว่ารอดตายไหมที่ผมใส่ตะกร้าทิ้งไว้ นี่ครับ ใส่ได้ 4 เดือนแล้วเนี่ย จะเข้า 4 เดือนแล้วตอนนี้ แล้วก็โตช้านะครับ พันธุ์ทุเรียน ต้นเล็กมันก็โตช้าหน่อย แต่เขาก็เดินยอดเรื่อยๆของเขาเหมือนกัน ใส่ตะกร้า มันรกไปหน่อยนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นว่าเป็นตะกร้า ครั้งที่แล้วที่ผมทำคลิปไป ทุเรียนต้นเล็กใส่ตะกร้าทิ้งไว้ นี่ผมคิดว่า ลองเลี้ยงไว้ดูสักปีนึง แล้วค่อยเอาไปลงปลูกที่สวน ใบเขียวแก่สวย นะครับ ใบสมบูรณ์ ไม่มีโรค ก็ ฝนไม่ตกมา 4 วันแล้วผมก็เลยเปิดน้ำให้ทุเรียน นี่เป็น ต้นทุเรียนปลูกด้วยเม็ด จะลองเพาะไว้แล้วก็ไปปลูกที่สวน เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนจากตะกร้าเป็นถุงนะครับ เดี๋ยวอีกคลิปหน้าเดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผมมาทำ ใส่ถุงกระสอบให้ดู สำหรับต้นทุเรียนที่ใส่ตะกร้าอยู่ เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กับรากของเขา ตะกร้ามันก็กว้างอยู่ครับ แต่ว่าผมจะให้สูงกว่าเดิม เพื่อให้รากแก้วเขาไม่ขดนะครับ นี่ 3-4 เดือนแล้วน่าจะรากถึงก้นแล้วล่ะครับ ทุเรียนไซส์ 35 บาทเองครับผมซื้อมา ตอนซื้อมายังไม่สูงขนาดนี้ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ แตกยอดใหม่มา นี่ทุเรียนไซส์ละ100นี่ยอดใหม่เขาสูงความสูงขึ้นมาถึงนี่แล้วครับ แค่2 เดือน ยอดเขาพุ่งมากเลย รู้สึกว่ายอดเขาพุ่ง ยอดเขาแตกมาพุ่งตูดเลย อันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนดู ก็ผมก็ไม่เคยได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ฉีดยาฮอร์โมนทางบงทางใบเลยนะครับ แค่รดน้ำแล้วก็ใส่ไตรโคเดอร์มา ยาฆ่าแมลงผมก็ไม่ค่อยได้ฉีดด้วย เพราะว่า ผมไม่ค่อยได้อยู่บ้าน เดี๋ยวไปดูต้นที่ปลูกได้2 เดือนนะครับ ครับ ก็ ทุเรียนต้นนี้เป็นทุเรียน เพิ่งลงดินปลูกได้2 เดือน รวมซื้อมาได้5 เดือนแล้วนะครับ ช่วงที่เราเอาไปปลูก ในถุงปุ๋ยเขาก็เดินยอดดีกว่า แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเดินยอดดีนะครับ เห็นไหมครับยอด แต่ยอด รู้สึกว่าทุเรียนต้นนี้ยอดยังไม่ค่อยใหญ่ ไม่ค่อยอวบเหมือน ต้นเมื่อกี้เหมือนยอดเขาเล็ก รู้สึกว่า เขาจะมีปัญหาเล็กน้อย เหมือนคล้ายๆว่ามี แมลงมาคอยแย่ง ดูดท่อน้ำเลี้ยงมาแย่ง ธาตุอาหารจากทุเรียนไปนะครับ ยอดเล็กผมยังไม่ได้ ฉีดบิวเวอเรียและเมลาทาลาเซียมนะครับ เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากบ้าน เพิ่งมาจากลำปาง เห็นต้นทุเรียนต้นนี้รู้สึกว่ายอดเล็ก ได้2 เดือนนะครับ ถ้าเราเอาต้นใหญ่มาปลูกมันก็ทุเรียนเขาจะโตไวนะครับ ถ้าเราซื้อต้นเล็กมาปลูกมันก็จะโตช้าตามต้นของเขา ว่าทุเรียน ที่เอามาปลูกต้นใหญ่เขาจะหาอาหารได้ดีกว่าต้นเล็กนะครับ เพราะว่า รากเขาจะเดินได้ไกลกว่า แล้วก็หาอาหารได้เก่งกว่า แล้วก็จะพาไปดูทุเรียน9 เดือนนะครับ9 เดือนก็ไม่ค่อยสวยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียน9 เดือนแล้ว หรือว่าโตช้าอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเขา เจอปัญหาเกี่ยวกับเชื้อราแล้วก็แมลง ตอนนี้รู้สึกว่าของเขาจะเจอ เกี่ยวกับ แมลงอยู่ ยอดเขายัง แตก ยอดเล็กใบเล็กนะครับ เดี๋ยวผมต่อไปนี้ผมอยู่บ้านผมก็จะพยายาม ดูแลเรื่องเกี่ยวกับแมลง อันนี้ที่ผมบอกว่าช่วง4 เดือนที่ผมปลูกยอดกระโดมก็หายไป มันหักไปตรงนี้แหละครับ มันกิ่งแห้ง เจอเชื้อรา ผมก็เลยจับกิ่งข้างของเขาตั้งขึ้น เพื่อเป็นยอดกระโดมใหม่ เพราะว่าเขาไม่ยอมออกยอดกระโดมใหม่มาเลย ผมก็เลยต้องใช้วิธีนี้ มันก็เลยทำให้ต้นทุเรียนของผมโตช้าหน่อย ต้นนี้โตช้ามาก 9 เดือนแล้ว แต่ ก็มีการแตกเดินยอดเรื่อยๆนะครับ เขาพยายามที่จะโต พยายามที่จะโตแล้วก็เดินยอดเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะเกิดจากปัญหาแมลงมา ดูดน้ำเลี้ยงของต้นทุเรียน เพราะว่าผมยังไม่ได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องแมลงต้อง ต่อไปนี้ผมจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับแมลงด้วย ให้แม่ดูให้ก็เขาก็ไม่รู้ อันนี้ผมกลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับ ผมจะมาดูแลทุเรียนเอาเอง ครับผมก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะ มีความรู้อะไรเดี๋ยวผมจะมาลงให้เพื่อนๆดูนะครับ ขอบคุณครับ